พ่อเขาไปกินข้าว
มันจะงงไหม กลุ่มสี่
อ๋อแล้วนี่กลุ่ม6เหรอ อุ้ยเราก็อยู่กลุ่ม6อ่ะตัวเองเราต้องทำไงมั่ง
ขอทำกลุ่มหนึ่งให้ก่อนนะ
กลุ่มหกมันมีแค่นี้ค่ะพี่
อ้าวกลุ่ม6มีแค่นี้
ใช่ค่ะกลุ่มหกเขามีแค่นี้ค่ะทั้งหมด5 แก้ว
พี่นิ่มลงไปสั่งใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ก็กลุ่ม7ไปเลย
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเขาจะได้ไม่งงไม่เดี๋ยวมันซ้อนซ้อนซ้ำซ้อนจะได้ไม่งง
สั่งพี่นิ่มสั่งไปยัง
ไม่เดี๋ยวพี่นิ่มสั่งเองไม่เป็นไรเดี๋ยวสงสารเขาน้องเขางง เธออย่าลืมส่งให้พี่นิ่มนะ แม่นิ่มน่ารักขอบคุณค่ะไม่เป็นไรเธอ หล่อมากโดยเฉพาะพ่อแฝด พ่อแฝดหล่อมาก สวัสดีค่ะมาริลี พี่นิ่มน่ารักค่ะ แม่น่ารักสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งกลับเอ้า แม่นิ่มผิวสวย โอ้ยใครบอกแม่นิ่มผิวสวยใคร ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อไปทานข้าวก่อน
เขาให้ไลค์
อ๋อ
เราก็เลยถือไลค์ให้
อ๋อใครอ่ะ
น้องๆเนี่ยแม่วันนี้แม่ อะไรอ่านไหม
คนที่ชื่อสมายอ่ะเขาก็ไปลงอย่างนั้นต้องลบเดี๋ยวโดนวันแบงคอกฟ้อง ไปว่าวันแบงคอกให้เข้า
อ๋อไม่พี่นิ่มของไปดูคลิปพี่นิ่ม
คนชื่อสมาย
แม่มาถึง100อุ้ยถึง100ไหมเนี่ย
น่าใกล้เคียงค่ะ
ถึงไหม
ถึงร้อยอยู่
ถึง100ไหม
ตอนแรกพี่อุ๋ยบอกว่าจะเลี้ยงแค่ประมาณ40
ถึง
คนเป็นร้อยเลยเขาก็บอก จะเลี้ยงคน
ไม่พี่นิ่มไม่พี่นิ่มถ้าเราไม่สั่งก็จบเอาเขา
ใช่แต่เขาจดไงแล้วได้ไม่ครบอย่างเงี้ยเขาเก็บเงินหมดเลยก็ไม่ได้นะ
ไม่แต่เราไม่ได้สั่งถ้าเราไม่ได้สั่งเขาก็
ไม่ได้เก็บ
มีสิทธิ์ ไม่ประจดอยู่แล้ว
ไม่คนที่สั่งอะสั่งไปแล้ว
นี่จะรอร้องเพลงเขาจะร้องเพลงดาวดวงน้อยของพ่อเขารอร้องเพลงกัน ดาวดวงน้อยของพ่อจะรอให้พ่อลงมาจากกินข้าวก่อนหนูว่าหนูเขาร้องเพลงเสร็จหนูจะกลับเพราะว่าแฟนหนูรอกินข้าวเย็นไงไม่อยากมีปัญหาครอบครัวขอมา
เขาบอกก็จะร้อง
3-4 ชั่วโมงก่อน
วันนี้พี่นิ่มฟรีได้ถึง กี่ทุ่มก็ได้
แต่ขากลับขึ้นทางด่วนพระราม 2
หาอะไร เขาหาอะไรกัน
หาอะไรอ่ะ
เออพี่นิ่มสวยด้วย กุ้งซ่าอุ้ยอายุเยอะจริงๆแต่พี่พรเขาก็ยังสวยอยู่นะ เนี่ยพี่พร เขาก็ยังสวยอยู่ น่ารักทุกคนใช่ ขยะเหรอ
ค่ะแม่
ขยะเอออยู่ตรงในห้องน้ำเลยบ้าง
เขามีน้ำกินไหมต้องไปข้างล่างใช่ปะ
ใช่พี่นิ่มกะว่าพี่นิ่มจะไม่ได้สั่งทานของพ่อ
ก็จะว่านี่ยังไม่ได้สั่งเลยก็เลยเราไปสั่งต่างหากได้ไหม
จะ ไม่สั่งไม่สั่งเดี๋ยวเราไปสั่งซื้อเองเอ้ยสั่งกินเองพ่อจะยุ่งยุ่ง
ใช่ใช่
พี่นิ่มอะไรอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
ลูกตาลก็เอามาฝากเป็นกิฟต์เราก็เลยเอามากิฟต์เรามันไม่ได้เราผมเราเสยตลอดเราไม่ได้เป็นคนผมยาว
แม่
เราก็เลยมาไว้ที่ไหล่
พี่นิ่มผมสวยมาก
สวยเหรอผมงอกแล้ว
หงอกสวย ไปเอาน้ำไหม
หมั่นไส้ หมั่นไส้หมั่นไส้
แม่ลูกน้ำอ่ะ
ใช่
เออเหรออยู่แสดงว่าอยู่ด้อมสองด้อมเดียวกั่น
ใช อยู่นั่นคือ
พ่อหล่อ
หล่อมาก
พ่อหล่อเนาะ เนี่ยเราก็เขาไม่ให้เราเอาลงเนี่ยเขาให้เราถืออยู่เงี้ยไอ้น้องๆอยู่ในนี้ตั้ง600กว่าคนเขาไม่ให้เราเขาคำสั่งเขาอ่ะเขาไม่ให้ลงอ่ะ
ตามใจก็หน่อย
ก็ไม่ต้องลง เขาเรียกว่าเป็นแม่ทีมในทีมนี้
เออฉันวางดีกว่า อ่า
เออนั่นแหละไม่ต้องวาง ต้องถือด้วย
เออไม่ต้องถือแล้ว เฮ้ย สวยป่ะ
กินนม
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวให้รอแจ๊
เก็บ เอามาเอามาถ้างี้กินได้อยู่มีอีกไหม
ไม่ไง หมดแล้วมั้ง พ่อบอกว่าไปเอาของพ่อได้ ลูกตาล
สวัสดีค่ะ แม่แม่สวยทุกคน อุ้ยขอโทษค่ะพี่นิ่ม อันนี้อาให้พี่นิ่มเอาไปใส่
ไม่ พี่นี่มาเสยไงพี่
นี่อ๋อมันดี
น่ารัก เอาไปไหนแล้ว
อุ้ยแม่กุ้ง แม่กุ้งสวัสดีแม่กุ้งไม่มา
เออฉันไม่ถือแล้ว โง่อยู่ตั้งนาน
แม่รัชวีนตาลใส่กระเป๋าน้องเปลี่ยนนายให้แล้วนะ เพราะว่าแม่นิ่มก็ไอ้นี่อยู่
ได้ไม่นิ่มไลฟ์อยู่
เดี๋ยวเราทำป้ายไฟแบบนี้เวลาร้องเพลงเนาะ
เออเสื้อหมดยัง
เฮ้ยมันมีนี้ด้วย แต่เราได้กินข้าวเหนียวสังขยา
มีหน้าฟาง สังขยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆของน้องเปลี่ยนนายน่ารักทุกคนเลยสวัสดีค่ะแม่หมา มีแต่แม่ๆที่รู้จักกันทั้งนั้นเลย
รู้จัก
รู้จักกันทั้งนั้นเลยในไลฟ์พี่นี่
แล้วมันรู้จักไม่ได้เออเหรอ
เขาก็มารู้จักอาจารย์เยอะเหมือนกัน
นี่กี่มาอุ้ย
ดีจ้าดีใจเห็นไหมนี่แม่กาญจนาก็รู้จักเพราะว่าเขาจะทักมาคุยแบบน้องตาลอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไง
เราเอามือจกได้ไหมเธอ
ได้
ใช่เพราะมันไม่มีอะไรแล้ว
พอเขาน้ำก็อยู่ตรงนี้มัน
มือแล้วค่ะกินไม่ได้
เดียว
ลูกตาลรับ เดี๋ยว ตาลใช่ตาลปิดไว้เดี๋ยวตาลต้องไปกดรับ แม่นิ่มวัยรุ่นมากเขาบอกแม่นิ่มวัยรุ่นมากกระโปรงแบบโอ้โหแต่งตัวเราอายอ่ะ
สิ 60กว่ายังแจ๋ว
ใช่นึกว่า35
เห็น standee ที่ตาลเอามาฝากพ่อหรือยังทุกคน ไอ้นั้นน่ะเดี๋ยวทำมาอีก
น่ารักดีอ่ะไปไหนแล้วป่ะ
ใช่
ไอ้ standee เป็นรูปพ่อกับเปลี่ยนนายน่ารักมาก
อ๋อที่ใครทำตามใช่ไหมเออ
ตานะมาให้อ่ะ
น่ารัก
น่ารักดี
เหมือนกับที่เขาเล่นในนี่เลยเนาะ ตัว เป็นโมเดล
ไม่เห็นค่ะอะไร
เอาไม่คุยแล้ว
คุยกับลูกตาลก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกับพี่นี่
กินก่อน แม่จิ้มกินก่อน
กำลังจกอยู่
เห็นแล้วเห็นไหมใครเห็นแล้วสวยเนาะ เดี๋ยวจะทำ standee แบบ ป้ายอันใหญ่ๆรูปนี้แหละที่พ่อนั่งคู่กับน้องเวลาเราจัดรวมตัวอย่างเงี้ยเราจะได้ถือแบบถ่าย
ถ่าย แกม
เราต้องทำให้น้องดังไปถึง
ไหน
The One Bangkok
เอออย่าเสียงดัง
เขาจะรู้จักเป็นนายกัน จุดจบไง
ดูเลยมีคนแซวปะ
วัยรุ่นยุคเก่าน่ารักโอ้ยเธอ ถือว่าชมนะบอกวัยรุ่นยุคเก่าน่ารักมากมันมียุคเก่าด้วย
พูดได้ใจมาก
ยุค90ยุค 90
ยุค 90
ยุค 90
บอกใจ
เราต้องทำให้เปลี่ยนนายดังไปถึง
เออ
แม่นิ่มเท่าไหร่
มันไม่เหรอ
ผู้แตก
62
62
เป็นไงอ่ะดูดิ52อายไปเลยเนี่ย10 ปีอ่ะ
10 ปีเลยนะเขาอายเลยอายจริง
เต็มเยอะ60 1,000 วาเนี่ย60เต็ม สำเร็จ จ้ะ ต้องไปเปลี่ยนตัวใหม่ บิ้วตัวเองใหม่เลย ยังไม่ทานสิ
แบบนี้ทุกคนที่ตานทำมาให้พ่อ
อุ้ย
นี่มันวางอยู่บนโต๊ะอ่ะ
เดี๋ยวมาไปล้างมือก่อนคุยไปก่อน
เห็นมันแววางบนโต๊ะแวบ อะไรอ่ะ ตัวไหนมัน
ทำมาให้พ่อกับน้อง เดี๋ยวตาลจะทำแบบเนี้ยเป็นแผ่นแบบ
พ่อไปทานข้าว
standee แบบว่าเวลาเราถ่ายรูปออกมาเดี๋ยวตาลจะเอารูปเนี้ยไปทำแบบเป็น standee แบบถือเป็นรูปพ่อ เพื่อแบบว่าแม่แม่แบบแม่แม่มานัดเจอกันอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีแบบ standee ถือถ่ายด้วยเนาะ
อ้าวคาปู
ใช่เดี๋ยวจะสั่งทำ standee มัน50 เซนเอารูปนี้แหละทำแล้วติด
รูปนี้สวย
ใช่เพราะว่ามันรูปอะไรที่แบบ เขาคู่กันอะเวลาเขาได้ไหมจุดเริ่มต้นมาจากการวิ่งแล้วก็ต้องเอารูปนี้
อ๋อแม่ตาอยู่ด้อมสองเหรอ
เยี่ยม
<laughs> ใช่ค่ะ
อิ่มแล้วมาแล้ว สั่งกาแฟไปยังจะสั่งให้ไหนวะไปไหนแล้ววะ เขากินจนอิ่มไปหมด
มันซ้อนซ้ำซ้อนวุ่นวายเราก็เลย